สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับโฟอีกแล้วนะคะในช่วงของถามตอบนะคะสารพันปัญหาเรื่องรักออนไลน์นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพี่โฟจะมาตอบ คำถามแล้วก็คอมเมนต์จากน้องๆจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ฝากคอมเมนต์เอาไว้นะคะเพราะว่า โฟค่อนข้างที่จะยุ่งเลยทีเดียวโฟจะมาตอบเอาแบบว่าคือในช่วงหลังเลิกเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะโฟจะไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรโฟจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบไปเลยสดๆเลยนะคะแล้วก็โฟจะเลือกเอาเฉพาะคำถามที่มันน่าสนใจแล้วก็ คือมีน้องๆถามมาลักษณะแบบคล้ายๆกันจะได้ตอบไปทีเดียวนะคะจะได้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวโฟเริ่มจากคำถามแรกนะคะมาจากน้องวันวิไลศรีหานุราชนะคะน้องเขียนมาว่าพี่โฟคะคือตอนเนี้ยหนูกำลังคบกับฝรั่งคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาจะมาเที่ยวไทยปีหน้านะคะคือหนูก็บอกเขาว่าจะเลิกแชทกับคนอื่นแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเลิกแชทเหมือนกันนะคะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขออภัยค่ะน้องบอกว่า หนูบอกเขาว่าจะเลิกแชทกับคนอื่นแต่เขาบอกหนูว่าแชทได้เพราะเขาก็แชทเหมือนกันนะคะอยากให้หนูแชท เพราะเขาก็คุยกับคนอื่นเหมือนกันนะคะหนูคิดว่าเขาไม่รักหนูเขาเพียงแค่ล้อหนูเล่นหนูเลยอยากถามพี่โฟนะคะ แต่มันจะขัดแย้งกับคอมเมนต์ข้างบนเดี๋ยวโฟจะ run ไปคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งข้างบนนะคะเรื่องของการแชทแบบคือแชทหลายคนนะคะคือถ้าในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาหาเรานะคะแต่ เขายังแชทอยู่กับคนอื่นนะคะซึ่งตรงนี้นะคะจากอันนี้พี่โฟคำแนะนำของพี่โฟคือมันเป็น personal advice คือเป็น พี่โฟเอามาจากประสบการณ์การแชทของตัวเองซึ่งแต่ละคนอาจจะเจอไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้พี่โฟจะแนะในแนวทางความคิดของพี่เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ตรงกับเราสถานการณ์มันต่างกันซึ่งตรงนี้เราต้องไปพิจารณาเอานะคะก็พี่โฟแนะนำอย่างนี้นะคะสำหรับน้องวันวิไลนะคือ ถ้าเป็นพี่โฟนะพี่โฟจะไม่บอกว่าจะเลิกแชท แล้วก็จะคุยกับเขาคนเดียว เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่เคยบอกหลายๆในหลายๆคลิปนะคะที่ผ่านมาว่า ในโลกออนไลน์นะคะอะไรอะไรมันไม่แน่นอนเรามองไม่เห็นนะคะมันยังไม่ใช่ความจริงเพราะฉะนั้นพี่โฟขอแนะนำนะคะว่า เราชี้แชทไปคือทำเนียนไปเลยค่ะไม่ต้องไปบอกว่าฉันจะแชทกับคุณคนเดียวคุณต้องเลิกแชทกับคนอื่นไม่จำเป็นเลยแชทไปแชทไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะเจอตัวจริงเขาจนกว่ามันจะมีอะไรที่สามารถที่จะแบบ คือทำให้เรามองเห็นภาพแล้วเขาจะ take action ให้เราเห็นว่าเขาจริงใจกับเราถ้าในลักษณะในเคสของน้องนะคะผู้ชายบอกว่าจะมาหาซึ่งตรงนี้เราไม่รู้นะคะว่าเขาจะมาหาเราคนเดียวหรือว่าเขาจะมาดูหลายๆคนนะคะซึ่งตรงนี้พี่โฟอยากแนะนำให้นะคะว่าเหมือนที่บอกหลายๆครั้งว่าขอให้ save ตัวเอง 50-50 อย่าเพิ่งไป หลงคำหวานอย่าเพิ่งไปเชื่อในสิ่งที่เขา บอกรักหรือว่าให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเราในขณะที่มันผ่านแค่ตัวหนังสือมันยังไม่มีอะไรที่เป็นแบบ เป็นสิ่งผูกมัดหรือว่าโชว์ให้เราเห็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่โฟขอแนะนำนะคะว่าน้องๆหลายๆคน นะคะ ขอให้แชทอย่างมีสติก็คือไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งนั้นซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถที่จะไปวัดอะไรได้เลยจนกว่านะคะรอให้มาเจอกันรอให้มาแบบว่าคือพูดคุยกัน face to face แล้วก็สบหน้าสบตากันนะคะแล้วหนูจะมองออกหนูจะเห็นกิริยาท่าทางที่เขาปฏิบัติต่อเราตรงนี้มันจะชัดเจนมากกว่านะคะแล้วทีนี้มีน้องนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีน้อง โฟเพิ่งอ่านเจอเมื่อกี้นะคะขอเวลาแป๊บนึงนะคะอันนี้มันแบบว่าคือโฟจะไล่เอาคอมเมนต์แบบสดๆเลยนะคะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แป๊บนึงนะคะใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ขาดตอนไปนิดนึง รันมา น้องซาร่านะคะแต่ของคอมเมนต์ของน้องดีมากๆเลยน่าสนใจมากฟังดีๆนะคะ พี่โฟคะพี่โฟบอกในคลิปนะคะที่พี่โฟบอกในคลิปแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้หรือเปล่านะคะว่าคุยหลายคนได้ไม่จริงนะคะคุยทีละคนโดนมากับตัวเขาใช้2โปรไฟล์นะคะเข้ามาจีบหน้าแหกเลยค่ะอย่าทำเด็ดขาดเพราะถ้าเขาจริงใจกับเราเขาจะเช็คเราทุกอย่าง ตรงนี้ขอบคุณน้องซาร่ามากๆเลยนะคะเป็นคอมเมนต์ที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากซึ่งตรงนี้นะคะก็ฟังไว้นะคะอันนี้เป็นประสบการณ์จากน้องที่น้องมาแชร์นะคะพี่โฟขอบคุณน้องซาร่ามากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถือว่านะคะพี่โฟยินดีกับน้องซาร่ามากที่เราเจอคนที่แบบเขาสนใจเราจริงๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอีกในแง่หนึ่งที่พี่โฟแนะนำบอกว่าให้คุยแบบ 2-3 คนพร้อมกันแต่ไม่ได้หมายความว่าคือคุยแบบไปมั่วซั่วนะหมายถึงว่าเราเลือกคนที่น่าสนใจแล้วลองคุยดูคุยเพื่อที่ว่าเราจะแบบสามารถที่จะแบบว่าคือตัดเขาออกไปแต่ในเคสของน้องซาร่านะคะก็เจอแจ็คพอตพี่โฟเสียใจด้วยนะคะแต่ก็ดีใจที่เราเจอคนที่ใช่นะคะ อันนี้มันก็คือ just in case นะ อันนี้ประสบการณ์ของน้องซาร่าเราก็ฟังเอาไว้ก็ลองดูว่าใครจะถนัดแบบไหนแต่ถ้าแบบเราไม่ถนัดที่จะคุยหลายๆคนพร้อมกันก็เลือกคุยทีละคนแต่สำหรับพี่โฟอันนี้ก็ personal advice เหมือนเดิมนะคะพี่โฟจะแชทแบบคือแชทประมาณ 2-3 คนพร้อมกันน่ะแล้วทีนี้พี่ก็จะตัด choice ออกก็คือเลือกคนที่ว่าเอ้ยดู match กับเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดู match กับเรามากที่สุดแล้วเราก็หยุดนะคะแต่ว่าพี่โฟจะไม่ไปบอกว่าเอ้ยฉันจะเลิกฉันจะแชทกับคุณคนเดียวคุณต้องแชทกับฉันคนเดียวนะคุณต้องปิดโปรไฟล์นู่นนั่นนี่พี่โฟจะไม่ไปผูกมัดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า จนกว่าเขาจะแบบว่าเขาจะมาหาเราแบบนี้มันถึงจะทำให้เราแบบว่าคือมองเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างในเคสของน้องซาร่านะคะที่ว่าแบบ น้องเจอมาแล้วแบบว่าเขาใช้โปรไฟล์มาหลอกอะไรเงี้ยซึ่งในตรงนี้ในอีกแง่มุมนึงพี่โฟมองว่า ผู้ชายคนนี้มี2โปรไฟล์เราต้องคิดนะคะว่าเอ๊ะเขาเป็นคนยังไงทำไมต้องใช้2โปรไฟล์ หลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันคิดได้หลายแง่หลายมุมนะคะแต่ว่า ถ้าเราเจอคนที่เอ้ยเขาดีจริงมันก็ถือว่าดีไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในโลกออนไลน์นะคะเหมือนที่พี่โฟบอกว่าคือมันเชื่ออะไรไม่ได้จริงๆนอกจากเราจะมาเจอกันแล้วคำถามมากมายนะคะหลายคนที่ถามเข้ามาว่าแบบนี้เขาจริงใจไหมอะไรไหมคือบางทีมันไม่สามารถที่จะแบบว่าคือไป confirm ได้ว่าเขาจริงใจกับเราตั้งแต่แบบแค่เพียงแค่เริ่มต้นแชทอะไรเงี้ยภาพมันจะชัดเจนมากขึ้นเมื่อเราคุยกันไป3 ถึง 6 เดือนแล้วมันมี plan จะมาหากันมี plan ที่ว่าคุยกันเรื่องอนาคตอันนั้นมันถึงจะมองภาพออกแต่มันก็มองไม่ได้ 100% นะคะว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าจากประสบการณ์ตัวพี่โฟเองคือแชทมาโหวางแผนจะแต่งงานจองตั๋วเครื่องบินจะบินไปบ้านไปหาแม่พอมาเจอกันแล้วนะคะตัวต่อตัวไม่คลิกนะคะเพราะว่าคุยกันไม่เข้าใจผิดใจกันนู่นนั่นนี่ plan ทุกอย่างก็ fail มันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นพี่โฟถึงบอกว่าทำไมถึงจะต้องชีวิตต้องมี plan B มันไม่ได้มองว่าเราแบบว่าเป็นผู้หญิงแบบเอ้ยแบบหลายใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะแต่มันหมายถึงว่า คือเราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อใจเขาได้ 100% เขาเองก็ไม่เชื่อใจเราเราไม่รู้หรอกว่าคือเขาคุยกับใครกี่คนเขา plan มาหาผู้หญิงเนี่ยมาหาเราคนเดียวหรือเปล่าคือซึ่งตรงเนี้ย มันดูยากมากเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคือแชทไปแล้วมีตัวเลือกแล้วรอให้มาเจอกันดีกว่านะคะเป็นยังไงก็เป็นกันให้มาเจอกันก่อนแบบนี้ประคับประคองให้ได้เจอกันดีที่สุดค่ะนะคะโอเคนะ แล้วเดี๋ยวนะคะในคลิปถัดไปคลิปหน้านะคะพี่โฟก็จะเดี๋ยวรันคำตอบตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อน2คำถามเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ